Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนอีกครั้งนะคะ กับช่องโปรฟอร์ด by Nanny ค่ะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งนะคะ หก ปีซ้อนเลยค่ะ วันนี้นะคะแนนจะพาทุกท่านนะคะมาอัปเกรดชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งยอดฮิตนั่นเองนะคะ นั่นคือชุดแต่ง Wide Body นะคะแนนได้นำในส่วนของ Next Gen Wildtrak นะคะ มาทำการแต่งแบบ Wide Body นะคะ เดี๋ยวแนนจะพาไปชมนะคะว่า แต่งออกมาได้หล่อเท่แค่ไหนนะคะ อันนี้เพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆเลยทีเดียวนะคะของ Next Gen Wildtrak นะคะ จะมีรุ่นย่อยจำหน่ายทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยนะคะ ก็จะเริ่มจาก Next Gen Wildtrak นะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หก สปีดนะคะ ราคาจำหน่ายที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็จะถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของเกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ เช่นกันค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็อัพขึ้นมาเป็นพี่อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเครื่องในส่วนของ bi-turbo นะคะ สี่คูณสองนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะแล้วเห็นไหมคะว่าตัว สี่คูณสอง นะคะ ก็เป็น bi-turbo ให้ใช้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็พี่ใหญ่ของตัว Wildtrak นะคะ ตัวท็อปของเขานะคะ ก็จะเป็น สี่คูณสี่ นะคะ bi-turbo นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รุ่นที่เป็นเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าสามารถซื้อแพ็กเกจเพิ่มเติมเพื่ออัพขึ้นมาเป็นเหมือนตัวท็อปได้นะคะ ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ ที่ลูกค้าจ่ายไปที่ ห้าหมื่น บาทจะได้อะไรบ้างนะคะ สัญญาณเตือนระยะจอดด้านหน้านะคะ ระบบควบคุมความเร็ว Stop and Go นะคะ แล้วก็ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องนะคะ หรือ Lane Keeping นั่นเองนะคะ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ พร้อมตรวจจับคนเดินถนนนะคะ ระบบเตือนด้านหน้า ระบบเตือนการชนด้านหน้านะคะ ระบบช่วยควบคุมให้อยู่ในช่องช่องทางนะคะ แล้วก็ระบบเตือนเมื่อรถถอยออกจากเลนด้วยนะคะ พร้อมกับระบบตรวจจับในจุดบอดนะคะ หรือขณะที่เราขับออกจากช่องจอดนั่นเองนะคะ มาอีกตัวหนึ่งที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาอัปเกรดนั่นก็คือกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ระบบป้องกันการชนเมื่อถอยด้านหลังด้วยนะคะ พร้อมกับระบบช่วยการหักพวงมาลัยนะคะ เพื่อเรียกแรงปะทะ อันนี้ก็เป็นการอัพฟังก์ชันเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ห้าหมื่น บาทเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าคุ้มมากนะคะ จากตัวแบบนี้นะคะก็อัพขึ้นมาเป็นเหมือนตัวท็อปตัวพี่ของเขาเลยทีเดียวนะคะ Next Gen Wildtrak นะคะที่ทำ Wide ออกมา Wide Body ออกมาแล้วนะคะ หล่อเท่แค่ไหนนะคะ เราไปไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ในส่วนของตัวกระจังนะคะ ก็อัปเกรดใหม่นะคะ เปลี่ยนตัวกระจังใหม่เป็นแบบทรงแรปเตอร์นั่นเองนะคะ ตัวกระจังนะคะเป็นแบบงานสามมิตินะคะ จะเห็นได้ว่า กระจังนะคะจะเป็นขอบสีแดงแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นนูนออกมานะคะ เป็นสีแดงเงานะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ เล่นการสามมิติเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับด้านหน้าแบบนี้นะคะ ตัวแผงข้างในในส่วนของตัวกระจังนะคะ เป็นทรงรังผึ้งนะคะ ระบายอากาศแบบนี้เลย ระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะ พร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี ด้านบนนะคะ บ่งบอก ดี เอ็น เอ ของอเมริกานะคะ เป็นสีส้มแบบนี้นะคะ ตัวรถคันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ สีพิเศษนะคะ ลูกค้าก็จะบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท อันนี้ก็สีไหนชอบสีไหนก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ การทำ wide body นะคะก็จะเปลี่ยนด้านหน้าก็คือขึ้นรูปชิ้นงานด้านหน้าใหม่ ก็คือเปลี่ยนแผงกระจังด้านหน้าใหม่นะคะ อันนี้เป็นการขึ้นรูปชิ้นงานใหม่ทั้งแผงเลยนะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ตัวเดิมไฟตัดหมอกด้านล่างของตัว Wildtrak เขาจะเป็น แอล อี ดี หนึ่งดวงนะคะ จะอยู่ตรงนี้เลย อันนี้นำเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นไฟตัดหมอกแบบอเมริกาแบบนี้ฝั่งละ ห้าสิบ ดวงแบบนี้นะคะ on กลางวันก็จะโชว์เป็น แอล อี ดี โชว์ด้วยนะคะ ก็จะโชว์ step แบบสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นสีขาวสีฟ้าแบบนี้นะคะ เวลาลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟฉุกเฉินนะคะ ก็จะวิ่งเป็น dynamic แบบนี้ให้ด้วยนะคะ ตัวกันชนนะคะ เราขึ้นรูปชิ้นงานใหม่นะคะ ก็จะเป็นกันชนสีดำด้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานที่เราขึ้นมาใหม่นะคะ ก็จะดู ล่ำขึ้นนะคะ พร้อมกับแก้มข้างที่เป็นการขึ้นชิ้นงานใหม่นะคะ ลูกค้าจะสังเกตได้ว่าจาก ช่องของตัวของไฟด้านหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นแก้มข้างที่เราขึ้นรูปชิ้นงานใหม่ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวรถจะเป็นสีขาวมุกนะคะ จะเห็นเวลาโดนแสงก็จะเป็นประกายนะคะ แล้วก็ตัวชิ้นงานก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นชิ้นงาน wide body ที่เราขึ้นมานะคะ พร้อมกับซุ้มล้อขนาดใหญ่นะคะ เป็นซุ้มล้อทรงแรปเตอร์ขนาด หก นิ้วทรงโป่งแบบนี้นะคะ ชุดไฟด้านหน้านะคะ ตัว Next Gen เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคะ เป็นไฟตัว C แบบนี้นะคะ โชว์ แอล อี ดี เป็นตัว C นะคะโคมไฟเป็น Reflector แอล อี ดี นะคะ พร้อมกับ Daytime Running ที่วิ่งเป็นตัว C ที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของ Next Gen นั่นเองนะคะ มองมาแต่ไกลรู้เลยนะคะว่าเป็น Next Gen นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะอัปเกรดแม็กใหม่นะคะ เป็นแม็กขนาด ยี่สิบสอง นิ้วเลยนะคะ แบบแม็กใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะ มีออฟเซ็ตลึกเข้าไปด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นออฟสิบเก้านะคะ ตัวยางนะคะ ซีรีส์ สามศูนย์ห้า นะคะ สี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็แม็กโหดๆล้อแบบเท่ๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าตัวซุ้มล้อนะคะ เรามีการทำ Y ใหม่นะคะ ตัวซุ้มล้อก็จะมีขนาดกว้างขึ้น แต่จริงๆแล้วในส่วนของตัว Wildtrak นะคะ ตัวซุ้มล้อเขากว้างมาอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถยัดล้อแม็กแบบนี้ได้เลยด้วยนะคะ ตัวเบรกด้านหน้าและเบรกด้านหลังนะคะ ตัว Wildtrak เขาจะเป็นดิสเบรกทั้งคู่นะคะ แล้วก็ตัวโช้คนะคะเป็น monotube มาให้อยู่แล้วนะคะ ก็คือตัวใหม่เขาจะย้ายตัวโช้คมาอยู่นอกแท็กซี่รถนะคะ ก็ทำให้ตัวรถมีขนาดฐานล้อที่กว้างขึ้นนะคะ แล้วก็ท้ายกระบะกว้างขึ้นด้วยนะคะ ซุ้มล้อโหดๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ซุ้มล้อที่เราเพิ่มเติมขึ้นมาในส่วนของการทำ wide body นั่นเองนะคะ แล้วก็แก้มข้างที่เราเพิ่มเติมเข้ามานะคะ แก้มข้างนะคะก็ยังเป็นตัวเดิมที่มากับตัวรถเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คืองานเจาะจริงของเดิมที่มากับตัวรถนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมกับสีกาไฟที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นในส่วนของ Wildtrak นั่นเองนะคะ แต่ในส่วนของชิ้นงานแก้มแก้มข้างที่เราขึ้นรูปชิ้นงานใหม่ก็จะมีเว้าเพื่อรับกับตัวแก้มข้างเดิมที่มากับตัวรถนะคะ อันนี้ก็เป็นการทำชิ้นงานขึ้นมานะคะ ไฟเลี้ยวกระจกด้านข้างนะคะ ตัวนี้เป็นสีกาไฟนะคะสีเอกโดดเด่นของเขาอยู่แล้วนะคะ ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวตัว Wildtrak นะคะ ตัวพับกระจกจะเป็นไฟฟ้าออโต้ด้วยนะคะราวหลังคาจะมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะชายบันไดนะคะ ตัวนี้เป็นชายบันไดเดิมนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ด้านล่างเพิ่มความแข็งแกร่งนะคะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัวลายบันไดก็จะมีรอนนะคะกันลื่นให้เรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ในส่วนของการทำ wide body นะคะ ตัวรถท้ายนะคะ มันจะมีโป่งที่ออกมาอยู่แล้วนะคะ เราเพิ่มเติมในส่วนของซุ้มล้อเข้าไปนะคะ อันนี้ก็จะพอดีกับด้านหน้าที่เราทำในส่วนของชิ้นงาน wide body นะคะ ซุ้มล้อก็จะโป่งออกมาขนาดนี้เลยนะคะ roll bar นะคะ ตัวนี้เป็น roll bar ที่มากับตัวรถนะคะ เป็นสีกาไฟนะคะ ตัดด้วยสีบรอนซ์แบบนี้นะคะอันนี้ยึดติดมาจากโรงงานแล้วนะคะ ไฟท้ายนะคะ ลูกค้าจะสังเกตได้ว่าตัวนี้จะเปิดติดด้านบนนะคะ แต่ถ้าเป็นตัว สี่คูณสี่ นะคะเขาจะวิ่งเป็นทรงนาฬิกาทรายเต็มเต็มโคมแบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี อยู่แล้วนะคะ ตัวโคมไฟนะคะจะเป็นทรงนาฬิกาทรายแบบนี้ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ สี่คูณสี่ นะคะ ตัวนาฬิกาทรายจะวิ่งเต็มโคมนะคะ ด้านท้ายนะคะมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ด้านบนนะคะ อันนี้เราย้ายลงมาใหม่นะคะ จะอยู่ตำแหน่งที่ ด้านล่างนะคะ ตรงฝาเปิดเลยนะคะ ก็รถที่อยู่ด้านหลังนะคะ เวลาเราเบรกนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะคะ หรือบางทีลูกค้าติด roll bar เข้าไปนะคะ จะมองไม่เห็นไฟเบรกดวงที่สามเราก็ดีไซน์ใหม่ค่ะ ให้ย้ายลงมาในตำแหน่งนี้นะคะ พร้อมกับตัว Wildtrak นะคะ ตัวฝาท้ายนะคะ จะมี torsion bar นะคะ ก็คือเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงให้ด้วยนะคะ ก็เบามากๆเลยนะคะ มือเดียวก็ปิดได้เลยนะคะ เปิดได้ง่ายด้วยนะคะ ด้านท้ายนะคะ อย่างที่แนนแจ้งนะคะ เราย้ายในส่วนของตัวโช้คใหม่นะคะทำให้ฐานล้อกว้างขึ้น และกระบะท้ายก็คือกว้างขึ้นด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถยกไม้พาเลททั้งอันนะคะ คือใช้โฟล์คลิฟต์นะคะ ยกไม้พาเลทขึ้นไปวางด้านบนได้เลยนะคะ มาพร้อมกับ liner นะคะ อันนี้ที่ติดตั้งมาเป็น liner แบบลอนเรียบแบบนี้นะคะ ก็ช่องเสียบไฟ นะคะ อันนี้จะมีช่องเสียบไฟมาปลั๊กไฟมาให้เลยนะคะ อันนี้ปลั๊กไฟนะคะ สองร้อยสามสิบ โวลต์ สี่ร้อย วัตต์นั่นเองนะคะ ก็สามารถเสียบ ใช้งานได้ตรงนี้เลยด้วยนะคะ กระบะด้านหลังนะคะ ดีไซน์มาใหม่นะคะ จะเป็นทรงสปอยเลอร์นะคะ แล้วก็จะมีด้านหลังที่เป็นปิดตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของไม้บรรทัด แล้วก็ช่องที่สามารถยึดนะคะ ในส่วนของการทำงานนะคะ ตรงนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ พร้อมกับโลโก้ด้านหลังนะคะ จะมาพร้อมกับกล้องที่เป็นกล้องถอยหลังนะคะ ตัว Wildtrak ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าซื้อฟังก์ชันเพิ่มนะคะ ก็จะ อัพเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็จะเพิ่มตัวกล้องเข้ามารอบคันให้ด้วยนะคะ กันชนท้ายมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นกันชนท้ายเดิมนะคะ เป็นสีกาไฟนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ พร้อมไฟส่องทะเบียนนะคะ เดี๋ยวนี้จะพาไปชมด้านในนะคะ ภายในของ Wildtrak นะคะ ก็คอนโซลนะคะจะเป็นหนังนะคะ เดินตะเข็บด้วยด้ายสีส้มนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak นะคะ พร้อมสกรีน Wildtrak ชัดเจนนะคะ แผงแอร์ปรับใหม่นะคะ เป็นแบบรังผึ้งแบบนี้นะคะ กับหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ สามารถรองรับ Apple CarPlay นะคะ Android Auto และอีกหนึ่งจุดนะคะ ก็คือมีในส่วนของ Ford Pass ด้วยนะคะ Ford Pass ลูกค้าก็สามารถเช็คสถานะต่างๆนะคะ สั่งสตาร์ทรถผ่านทางมือถือได้ด้วยนะคะ นัดหมายศูนย์บริการเข้าใช้งานนะคะ หรือในส่วนของคุณภาพของน้ำมันเครื่องต่างๆนะคะ ก็จะ ผ่านโชว์ที่หน้าจอตรงนี้แล้วก็ในส่วนของมือถือของลูกค้าด้วยนะคะ จอก็จะแสดงสถานะต่างๆนะคะ หรือเวลาลูกค้าเข้าฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ก็จะโชว์มาที่ตรงนี้ด้วยพร้อมกับในส่วนของแผนที่ก็จะโชว์มาที่ตรงนี้ด้วยนะคะ แผงคอนโซลนะคะจะมาพร้อมกับชาร์จ wireless นะคะ แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ เบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็โหมดเข้าไปส่วนของการใช้งานโหมดต่างๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาหาเซลล์แนนได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งหรือฟอร์ดรุ่นใดนะคะ วันนี้แนนขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก่อนจบคลิปขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมนะคะ รับรองว่าคลิปหน้ามีอะไรดีอะไรเด็ด มาให้รับชมแน่นอนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แนนด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
Niggas in my grill tryna phase me.